ไว้หน่อย เขามีไลน์ของลูกค้าได้อย่างไรนะครับ แล้วก็ส่งหมายเลขบัญชีมานะฮะ ไหนส่งมาเครื่องไหนแม่น้อย ส่งมาเครื่องไหน
บ่มีอันนี้
อยู่เครื่องไหน อ๋อ อยู่เครื่องโน้นนะ นะฮะ อย่าให้เห็นอีกนะครับ ช่วยกันบอกต่อๆ กันไปนะครับ ถ้าคุณมีเจตนาที่จะส่ง เขาขอคุณนะ คุณค่อยส่งนะครับ คนที่จะ คนขอคุณ คุณค่อยส่ง แต่ข้อความข้างบนเขาไม่มีการขอคุณเลย คุณแอดไลน์มา แล้วคุณก็ส่งหมายเลขบัญชีเข้ามาเนี่ยนะฮะ คุณต้องการอะไรนะครับ เข้าใจต้องการเงิน แต่ว่าเจตนาที่เงินคุณขอไปเนี่ย คุณไปทำอะไรนะครับ ต้องเอาไปใช้ให้ถูกวัตถุประสงค์ คุณจำได้ไหมวัดพระบาทน้ำพุ แล้วก็เจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะ กลายเป็นทิดกันหมดน่ะ เพราะอะไรนะครับ เพราะเงินนะครับ ที่ขอมาไปใช้ไม่ถูกวัตถุประสงค์นะฮะ อันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ใครโดนบ้าง เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์นะครับ ใครโดนบ้าง คนข้างๆ มิสเวิลด์เหรอ เขาถามคนข้างๆ มิสเวิลด์เหรอ
18 มงกุฎ
18 มงกุฎนะครับ <laughs> หนูผีเคยทักแม่หลังบ้าน ท็อปท็อปนะครับ หนูผีเคยทักแม่หลังบ้าน ห้า ได้ใส่แว่นไว้เหรอแม่น้อย มือจกตาท่านว่า เสียงแน่นเหมือนทุกคืนและสว่างเหมือนทุกวันจ้า เชฟยัน ว่าผมถ่ายทอดสดทับกับใครนะครับเนาะ อันนี้ถ้าผมไม่เล่าเลยนะครับ วันนี้นะครับ <coughs> ผมจะถามทุกๆ ท่านนะครับ ว่ามีใครติดต่อท่านหลังไมค์บ้างนะครับ ใครเป็นยูทูบเบอร์นะครับ มีใครติดต่อท่านหลังบ้านบ้าง แอดไลน์มาบ้างนะครับ เนื่องจากวันนี้มีคน นั่งดีๆ นั่งเทียงๆ แม่น้อย เวลาถ่ายทอดสดคุณอย่าขี้คร้านที่ วันนี้มีใครมาส่งรูปอะไรให้เรา พูดเลยครับ
<coughs>
พูดเลย พูดเลย
มันน่าเกลียดไหม
ว้าวโลดแม่น้อย วันนี้ให้แม่น้อยเล่า อย่าผมจะอธิบายฟัง แม่น้อยเริ่มครับ
ที่ตอนเย็นใช่ไหม มีคนโรคจิตนี่แล้ว ส่งไอ้บักหล้ามาให้เบิ่ง
<laughs> เว้าตรงๆ เลยแม่น้อย อย่าไปอ้อมค้อม ท่านผู้ชมเขาสนใจอยู่เรื่องนี้นะฮะ
ไม่ ให้เธอเป็นคนพูด
เธอนั่นแหละพูดอ่ะ
โอ้ย มันพูด มันกระดากปากแม่ เธอน่ะ
เธอนั่นแหละพูด
โอ้ยเนาะ
เอ้า เร็วๆ พ่อเว้า
บ่
แม่น้อยนี่แหละเวลาจริงๆจังๆแม่น้อยชอบเล่นอ่ะ
เอา อันอย่างนี้ต้อง แม่พูดมันไม่ดี
ลองเว่าดูมันเกิดเอียงขึ้น เร็วๆคนถามว่า
มีคนโรคจิตคนโรคจิต เขาเอาตัวเดียวอันเดียวมาให้ดู
นี่ไอตัวเดียวตัวอันเดียวนะเขาเรียกว่างัวควายนะแม่น้อยแม่น้อยอย่าอ้อมค้อมเพราะน้องก็เคยเห็นอยู่
เออ
อันไหนมีลายเมื่อกี้เนี่ย ฮะ
ไม่มีอันนี้ไม่
ลายอันไหน
ลายอยู่โน่น อันนี้ก็มีลายไม่ส่งเธอมาส่งนี่
ลายอะไรของเธอ
นี่เดแต่มีนะ
เดี๋ยวก่อนนะท่านผู้ชม มีลายใช่ไหม
มีลายเจ้าน่ะมีอยู่เครื่องนี้ก็มีนี่ไง
ลองดูที่กดลงไปดิเห็นอะไรไหม
เธอส่งไปละเครื่องนั้น
เอาเธอทำไมไปอยู่ข้างนั้นน่ะ
น่ะ
ลายอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวจะสแกนลายก่อน ต้องพูดนะครับเพราะงั้น FC เขาจะไม่รู้เรื่องนะครับต้องพูดเราต้องช่วยกันกระจาย ไปยังไงวะเนี่ย เราสแกนไลน์กันยังไง เดี๋ยวกันนะ
ก็มีลาย
นี่เยอะ ที่มัน add ไลน์กันนะแม่
อยู่เครื่องคุณ
อาจจะเอาเครื่องนี้ add ไลน์ไง
เอาเบิ่งเอาโลด
ไอเด็กคนนี้นะครับ มีใครถ้าท่านใดเจอนะรีบส่งข้อมูลมาหาผมนะครับท้าทายผมหนักๆเลยนะครับตอนนี้นะฮะ ไลน์ของเขานะครับชื่อ VJ หนุ่มน้อยแล้วก็มีข้างบนแล้วก็มียอยักษ์ด้วยน้อยมียอยักษ์2ตัวนะฮะ โทรศัพท์มาหาผมนะครับ ตอนนี้ผมให้โอกาสนะ ผมบอกว่า ใครเป็นคนใช้มาใครเป็นคนสั่งการคุณทำเพื่ออะไรนะครับ ผมให้เวลาเขา24ชั่วโมง แต่เวลาผมพูดผมบอกไปแล้วเนี่ยนะฮะ เขาท้าทายผมด้วยนะครับเขาอยากดังนะครับเขาจะเปิดช่อง YouTube จะเปิด IG คือต้องการดังนะครับอันนี้ต้องการดังอยากดังเราจัดให้นะครับ ด้วยเด็กคนนี้นะครับท่านผู้ชมหน้าตาเป็นแบบนี้แหละ เอามอม <laughs> เด็กคนนี้นะฮะ มือหงิกนะครับ ไม่ใช่บูลลี่นะครับแต่ฟังผมด้วยนะครับว่ามือเขาหงิกหน้าตาเขาก็ ฟันไม่มีเข้าใจไหมเขาเป็นโรคอะไรไม่น้อย
อะไรอะไรเนาะสักอย่างนี่แหละ
อู้ยจะเป็นยากเป็นซาเนาะ
แบบคนไม่ค่อยเต็มนะโรคแบบ แบบ เอออะ
นะครับ
นั่นแหละ
จิตดีผมนี่ไม่นอกจากจะไม่ได้พูดแล้วก็พูดให้คนฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะเด็กเขาเรียกว่าเด็กโดม เด็กโดมใช่ไหม
ขอบคุณนะคะ
ผมขอโทษนะครับสาธุอย่าให้เป็นแต่ว่านะครับด้วยเด็กคนนี้นะครับไม่เจียมตัวนะฮะท่านผู้ชมนะครับไม่เจียมตัวนะครับคือพิการ ทั้งกายแล้วก็ใจด้วยนะครับนะครับนอกจากเขาตอนที่แรกผมนะสงสารเขาท่านผู้ชมผมว่าถ้าเขาขอความช่วยเหลือนะครับผมก็จะให้ความช่วยเหลือนะครับแต่เด็กคนนี้นะครับ ขอให้ผมเนี่ยไปดูหำมัน นะครับท่านผู้ชมเด็กคนนี้จะอายุประมาณ ผมมีรูปถ่ายอยู่นะครับอายุประมาณ ถ้าดูจากสายตาแล้วประมาณ25ถึง26ไม่เกิน30ปีนะฮะ ฟันหลอแล้วก็พูดไม่ชัดนะฮะ นะครับ
เขาจะเล่นกับเชฟมันแหละ
ฟังก่อนครับแม่น้อยพูดเอาเป็นเรื่องเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มีอะไรให้รับใช้ครับผม
ทำอะไรอยู่ครับผม
ทำอะไรอยู่เพิ่งไปงานศพก็มาครับ
อ๋อครับผม เดี๋ยวเรื่องนั้นนะครับผมได้ไลน์หาแป๊บนึงนะครับผม
อะไรนะ
เขาบอกว่านะฮะ พ่อกับแม่เขาเนี่ยแหละนะครับติดตามข่าวลุงพล นะครับ ผมก็งงเหมือนกันเอ๊ะทำไมเขาต้องบอกผมด้วยว่าเขาติดตามข่าวลุงพลตอนนี้เขาดูผมอยู่นะครับนะฮะตอนนี้อยู่ดูผมอยู่นะ ฮะฟังก่อนนะครับแล้วติดตามข่าวลุงพล ลุงพลไปนู่นไปนี่ตอนแรกผมเอะใจว่าทำไมเอ๊ะ โปรไฟล์ก็เป็นโปรไฟล์เด็กนะครับแต่ทำไมเขาพยายามจะบอกเหลือเกินนะครับว่าเขาติดตามผมแล้วก็ติดตามข่าวลุงพลแต่มันมีอีกตรงนึงคือแบบอึกใจนิดนึงนะครับว่า ข่าวลุงพลไปถึงไหนแล้วอันนี้แหละนะครับ ผมเลยเอ๊ะทำไมเขาติดตามข่าวลุงพลแล้วทำไมเขาถามว่าลุงพลไปถึงไหนแล้วนะครับผมก็ไม่ตอบเขานะครับผมส่งคลิปข่าวลุงพลไปให้เขาดูเขาบอกว่าอ๋อ แล้วก็บอกว่าลุงว่างไหม ผมอยากจะคุยด้วย นะครับแล้วคราวนี้นะครับ ผมก็บอกว่าตอนที่เขานั่นมาผมติดงานอยู่ช่วงบ่ายๆผมบอกว่า ไม่ว่างทำงานอยู่ในสวนเขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้บ่าย ผมจะโทรไปนะฮะ ผมจะโทรไป นะครับแล้วคราวนี้นะครับ ผมไปงาน ไปถ่ายข่าวงานขาวดำผมกลับมาเห็นโทรศัพท์6สายไม่ได้รับนะครับผมได้โทรกลับไปเสียงเนี่ยที่ท่านได้ฟังเนี่ยเป็นเสียง ที่ผมสนทนากับเขามียาวกว่านี้นะครับแต่ผมเอาตรงนี้ก่อนนะครับแล้วคราวนี้เขาบอกว่านะครับ เล่าสรรพคุณให้ผมฟังหมดนะครับแม่เขาไปทำงานพ่อเขาไปทำงาน เราก็เห็นว่า พ่อกับแม่เขาไปทำงาน ถ้าเขาเป็นแบบนี้